โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTA Gamer นะฮะ และก็มาอยู่ในเกม FCMobile เหมือนเดิมนะฮะ มาสำหรับคลิปนี้ครับผมนะ เราก็จะมาลุ้นเพชรกันเหมือนเดิมนะฮะ และก็คลิปนี้ก็จะมาเปิดต่อเวลาพิเศษให้ด้วยแล้วกัน น่าจะเป็นต่อเวลาพิเศษทิ้งท้ายไหมอ่ะทุกคนสำหรับกิจกรรมเนี้ย ผมไม่ชัวร์ว่าเขาจะเปลี่ยนแต้มไหมนะ แต้มตัวเนี้ย แต่ผมกลัวเขาเปลี่ยนแต้มผมก็เลยจะมาเปิดแพ็คนี้ครับผมนะ น่าจะเปิดได้สองครั้ง และก็ถ้าได้แต้มไปต่อก็จะได้เปิดครบสามครั้งเนาะ เพราะว่าตอนนี้ผมมีแต้มอยู่ สองพัน เอ้ย สองหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ แต้มนั่นเองนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเราจะมาลุ้นสองกิจกรรมก่อนเลยละกันสำหรับเปิดเพชรรอบนี้ครับผมนะ เพชรผมมีอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบสอง เพชรนะฮะ ซึ่งผมจะได้เปิดอยู่สองกิจกรรมมาดวลกันเลยว่าสองกิจกรรมเนี้ยอันไหนจะหวือหวากว่ากัน หรือว่าอันไหนจะร่ำรวยหรือว่าร่ำร้องนะทุกคนนะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยละกันนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้เปิดตัวไหนบ้าง แต่ที่แน่ๆผมจะเปิดอยู่อ่าแพ็ค สามพัน ครับ กิจกรรม Thunder Struck ใช่ไหม และก็ สองพันห้าร้อย ลุ้น เก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยห้า ของกิจกรรม Thunder Struck นะฮะ และก็อีกหนึ่งกิจกรรมที่จะมาดวลกันเลย ระหว่างอ่าเปิดเพชรนะฮะ ก็คือกิจกรรม Winter Wonder ใช่ไหม เออ กิจกรรมนี้เลยทุกคน ตัวนี้ก็ สามพัน เพชร และก็ สองพันห้าร้อย เพชรนะฮะ แต่ว่าเรทตัวนี้จะลุ้น เก้าสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยห้า เนาะ ก็เอาใจเชียร์ช่วยผมหน่อยนะ พี่ๆทุกท่าน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมเลยแล้วกันครับ อันแรกขอลุ้นเป็นกิจกรรม อ่า Winter ก่อนแล้วกัน เออ ขอลุ้น สามพัน เพชรก่อนแล้วกัน ลุ้น โอ วี อาร์ ร้อยครับผมว่ากิจไหนจะหวือหวาหรือว่าจะร่ำรวยมากกว่ากันนะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปครับ ช่วงนี้เพชรก็หาไม่ยากนะทุกคนนะ สามารถเก็บเพชรในกิจกรรมไปลุ้นได้แบบมันๆเลยผมว่านะ เพชรช่วงนี้แล้วก็ลุ้นนักเตะในแพ็คอ่ะ มันให้ โอ วี อาร์ Start ร้อยเลยนะ แต่ละกิจกรรมเนาะ และก็กิจกรรมหน้าที่จะเข้ามานะ แน่นอนครับ Team of the Year ฮะ เป็นกิจที่ผมแบบตั้งหน้าตั้งตารอมากๆกิจนี้ครับผม ไม่รู้กี่แสงแล้ว ไปน่าจะสองแสง เกือบเกือบสามแสงไปครับ มาดูว่ากิจไหนจะหวือหวากว่ากันครับ โอ้โห ธงชาติ ซี เอ็ม โอลิมปิกมาร์เซ หนึ่งร้อยฮะ ตัวนี้ลุ้น โอ วี อาร์ ร้อย ได้ โอ วี อาร์ ร้อยเลยครับผมนะ มากิจต่อกิจเลยทุกคน สามพัน เพชรกิจวินเทอร์ไปแล้ว มาดู สามพัน เพชรของกิจ อ่า Thunder Stark ใช่ไหมโอ้อ่านยากจัดชื่อ มาดูกิจนี้กันบ้างครับผมนะ โอ วี อาร์ ร้อยถึง ร้อยห้า ครับผมนะ มาดูว่ากิจนี้จะหวือหวาไหมจาชินโยฮะ อยากได้มากๆ แล้วก็ แอล บี สักตัวถ้ามีนะ ขอเป็นแสงครึ่งแล้วกันฮะทุกคน แสงครึ่งตอนวูบลงเลย เอาไม่ใช่ <laughs> อะไรครับเนี่ย หลอกตัวเองฮะ มายังเชื่อมั่นในแสงครึ่งอยู่ทุกคน แสงหนึ่งผ่านไป แสงครึ่งตอนวูบลงฮะ มาดูว่าจะวือหวาขนาดไหนกิจนี้เอฟเฟกต์สวยมาก ธงแจ่มๆ อาเจน อาร์ เอ็ม เลเตอร์ ใครอ่ะ โอ้โห เกลือจัดบอกเลยทั้งสองกิจเลย ทั้งสองกิจเลยรู้สึกเกลือแล้วแบบนี้ แต่ยังไม่หมดครับผมนะ ลุ้น สองพันห้าร้อย เพชรครับผม ลุ้น เก้าสิบเก้า ก็ถือว่า rate เยอะนะทุกคนนะ ไปเลยครับ Thunder Stark ไปฮะ จังหวะนี้ลุ้นมันๆครับ สายฟรีเราไม่มีอะไรมากมายครับ นอกจากลุ้นเพชร เออ แค่นั้นเอง ไปครับช่วงนี้ จะหวือหวากว่า สามพัน เพชรไหมอ่ะ ธงแจ่มๆฝรั่งเศส ซี เอ เอ็ม ลียง ใครวะ ร้อยสอง เห็นไหม ลุ้น เก้าเก้า เก้าเก้า ถึง ร้อยห้า ได้ ร้อยสอง อ่ะ เออ เช็คกี้เหรอ ใครวะ เช็คกี้ ได้ ร้อยสอง ครับ กิจนี้ มาดูของวินเทอร์ฮะ มาดูกิจวินเทอร์กันว่าจะตึงเหมือนกันไหม ลุ้น เก้าเก้า เหมือนกันใช่ป่ะตัวนี้ มาดูฮะ โอ้โห แต่ว่า สามพัน เพชรเราเสียดายมาก เสียดายจริงๆทุกคนได้แบบตรงปกมากเลย ลุ้น โอ วี อาร์ ร้อย ได้ร้อยฮะ ขนาดเริ่มต้นร้อยนะ ขอตึงๆสักตัวดิ โอ้ ธงชาติไม่น่าลุ้นเลย กิจนี้ออกยากครับ แอตตันวิลล่า เก้าแปด ตัวนี้มาบ่อย มาจนเหมือนญาติแล้วตัวนี้ โอเคครับผมได้ลุ้นแค่นี้แหละ และก็เราจะไปลุ้นต่อเวลาพิเศษกัน ใครหมานบ้างในต่อเวลาพิเศษ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แต้มเนี่ย มีใครดวงดีได้ตัว โอ วี อาร์ ร้อยสี่ ร้อยห้า ไหมทุกคน มาดูว่าจะตึงไหม ถ้าได้แต้มก็จะได้ลุ้นเป็นสามครั้งนะ แต่ถ้าไม่ได้แต้มเลยสองครั้งก็ได้ลุ้นสองครั้งครับ เอาใจเชียร์ช่วยผมหน่อยละกัน คลิปนี้ขอสักห้าสิบไลค์นะพี่ๆท่านถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมครับ ไป โอ้ไม่ได้แต้มด้วย เก้าสิบแปดฮะก็น่าจะเป็นเก้าสิบแปดแหละ ผมเห็นคนเปิดทำไมเขาได้แต้มบ่อยจังวะผมยังไม่เคยได้แต้มเลยนะแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้เปิดเหมือนกันกินไอ ต่อเวลาพิเศษ หมื่นสองพัน นะ มารอบสุดท้ายครับถ้าไม่ได้แต้มเราจะไม่ได้ไปต่อนะทุกคน เอาใจเชียร์ช่วยผมหน่อยแล้วกัน ไปครับไม่งั้นก็ร้อยห้ามาเลย เออได้แต้มว่ะได้ไปต่อว่ะ เก้าสิบเก้าครับ เก้าสิบเก้าต้องเป็นตัวนี้อยู่แล้ว โอเคได้ไปต่อครั้งสุดท้ายฮะทุกคน เรายังได้ไปต่อครับ ก็ เอาใจเชียร์ช่วยผมหน่อยแล้วกันนะช่วงนี้ไม่มีคอนเทนต์เลยทุกคนถ้าใครมีคอนเทนต์ดีๆอยากให้ผมทำอะไรก็ ลองคอมเมนต์มาได้ในใต้คอมเมนต์เลยนะพี่ๆท่านไปครับครั้งสุดท้ายนะถ้าไม่ได้ดีขอแต้มคืนได้ปะ เอาหน่วยกิตหมดเอา ผมไม่ได้เลือกแต้มว่ะทุกคน โอ้อะไรครับเนี่ยโอ้ ผมลืมว่ะทุกคนผมนึกว่ามันได้แล้วมันคือมันได้เลยอ่ะผมไปเลือกตัว อะไรครับเนี่ยโอ้โห โอเคก็ประมาณนี้แหละไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมแบบฮาๆเลยคลิปนี้แบบโอ้โห โคตรงงตัวเองเลยอะไรครับเนี่ย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีฮะทุกคน